คือจริงๆน้ำจะท่วมเนี่ย
มาเดียวมา
มันก็จะท่วมในสิ่งที่มันมันพอท่วมได้อะ แต่การท่วมของเราเนี่ยมันก็ท่วมเพื่อเพื่อ เพื่อให้คนเราเนี่ยปรับนิสัยได้อยู่ เอ่อ เวลาเวลามันท่วมแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยเราก็พอจะรู้นิสัยแล้วแหละว่ามันจะท่วมยังไง เออถ้ามันท่วมจากที่หนึ่งเอาเราก็ย้ายมาที่หนึ่ง พอมันแห้งแล้วก็ไปนี่ แต่ว่ามันมีคนเล่าอยู่นะ แต่ว่าไม่อยู่ข้างหนึ่งเนี่ย แต่ว่าจะจะเป็นจริงไม่เป็นจริงแต่ก็น่าจะเป็นจริงนี่หรอก มันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยพาลูกหลานเนี่ย ไปสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่พระหัตถ์ อยู่ที่ชัยภูมิ ในขณะที่เราสวดไปสวดไปเนี่ย ก็ปรากฏขึ้นมาว่า ปู่พญานาคเนี่ย ท่านก็เดินมาบอกนะว่า ให้ลูกหลานเนี่ย คือมันทำความดีนะ มันสร้างเกราะป้องกัน เพราะว่าภัยพิบัติเนี่ย จะเกิดขึ้นแบบ รุนแรงมาก คืออย่างเสาไฟเนี่ย น้ำมันจะท่วมมิดเลยนะ น้ำมันจะท่วมมิดเสาไฟ แต่เราก็ลืมถามท่านไปว่าเสาไฟเล็กหรือว่าเสาไฟใหญ่ ท่านก็บอกว่าจะท่วมมิดเสาไฟก็น่าจะเสาไฟเล็กมั้งเสาไฟตามหมู่บ้านนี่ละมั้ง ไอ้เสาไฟใหญ่ก็คงจะไม่ท่วมอะไรนักหรอก ท่านก็เลยพยายามบอกให้ลูกหลานเนี่ย บอกว่า ให้เร่งสร้างทานบารมีให้เร่งภาวนาให้เร่งถือศีลกินเจ เพราะว่า มันจะได้ไม่เกิดภัยพิบัติ แต่ที่มันก็จะมีอยู่ ภัยพิบัติที่มันจะเกิดน้ำท่วม มันก็ไม่มีว่าอยู่ๆน้ำมันจะท่วมมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก ยกเว้นแต่ว่า ภูเขาไฟมันจะระเบิด ถ้าภูเขาไฟมันระเบิดปั๊บขึ้นมาอีกคราวนี้นี่มันก็จะท่วมชั่วข้างชั่วคราวแค่นั้นแหละ มันอาจจะกวาดทรัพย์สินเงินทอง ข้าวของที่มีค่าลอยตามแม่น้ำไป แต่ว่า ดูไปแล้วมันก็ไม่มีคนจนเราอยู่ในแถวชายหาดชายทะเลนะก็มีแต่คนรวยทั้งนั้นแหละ เออไอ้จนจริงๆที่อยู่ตามป่าตามเขาก็คงจะไม่ตายอะไรนักหรอก เพราะว่า เขาอยู่บนยอดภู ชายหาดชายทะเลนี่มันเป็น ธุรกิจของคนมีเงิน เขาก็คงมีปัญญาวิ่งหนีของเขาอยู่หรอก ถ้าถึงว่านั่นมา ส่วนตึกราบ้านช่องที่อยู่อาศัยที่มันถอนไม่ได้เออมันก็เป็นเรื่องปกติ เมื่อแผ่นดินไหวแล้วมันก็ต้องสูญเสียเป็นเรื่องธรรมดา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ที่ปู่นาค มาบอก หลวงพ่อว่าให้ลูกหลานสร้างบุญนี้เนี่ย ก็เพื่อว่าวันหนึ่ง ถ้าเกิดแผ่นดินไหวอ่ะ คลื่นสึนามิมันจะมาเนี่ย เราจะได้ในช่วงนั้นเราจะได้ไม่มีเราจะได้ไม่ไปเที่ยวชายทะเล เราก็จะได้หนีเข้ามาอยู่นี่เลยแถวแถวปราสาทนี่ แต่ว่าถ้าคนไม่แต่แต่ถ้าคนนี่ดวงไม่ดีขึ้นมานี่นะ เออ เขาบอกว่า เก้าเดือนเนี่ยอยู่ที่สูง แต่ว่าเดือนเดียวนี่ร้อนอกร้อนใจอยากจะไปอยู่ที่ลุ่มเลยอยากจะไปเที่ยวชายทะเลเลย ถ้าไปช่วงนั้นหรือว่ามีเคราะห์กรรมในช่วงนั้นก็ถือว่า คน เขาเรียกคนหมดบุญ คนมีเคราะห์มีกรรม ไอ้นี้เราก็ไม่ว่ากันหรอก เพราะว่าเก้าเดือนยังทนได้แค่เดือนเดียวยังหนีไปเที่ยวชายทะเลก็แสดงว่ามันต้องเป็นกรรมของเขาจริงๆแหละ เออน่าจะเป็นกรรมแหละ ไอ้นี้เนี่ย เขาเรียกว่าอยู่เหนือกฎไตรลักษณ์ไม่สามารถห้ามได้ เออน่าจะเป็นกรรมเป็นเวร ปล่อยไปตามยถากรรม และคำว่าน้ำท่วมนี่นะ มันก็จะมีเรื่องราวเล่าให้ฟัง แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะท่วมเลยเป็นไปไม่ได้ ฝนมันก็จะต้องตกเจ็ดวันเจ็ดคืนมันถึงจะท่วม แผ่นดินประเทศไทยเมื่อกว้างใหญ่พอสมควร เราก็คงไม่โง่พอถึงจะขนาดให้น้ำมันท่วมเราตายแล้วนะเราก็วิ่งหนีก่อนเลย เออเราก็หนีก่อน ไอ้ไหนที่มันหนีไม่ได้ก็ปล่อยให้มันแช่อยู่นั่นไปโรงงโรงงาน เอออย่าไปคิดมันมาก ถ้าน้ำมันลดแล้วก็ดี ก็ค่อยไปทำความสะอาด มีคนเขาถามถึงการว่าอ้าว หลวงพ่อไม่หวั่นไหวนี่ไม่มีความวิตกกังวลนี่ เขาว่าน้ำจะท่วมอย่างนั้นอย่างนี้ สติปัญญาของเรามีเอาไว้เพื่อแก้ไขไม่ได้มีเอาไว้เพื่อยอมจำนนอ่า ไอ้คำว่ามีปัญญาแล้วยอมจำนนไอ้นั่นพวกโง่ <laughs> เออไอ้พวกโง่ มันไม่ได้ เราจะต้องหนี บางทีเขาว่าหนี บางทีมีคนเขาบอกว่าอ้าวเป็นพระเป็นเจ้าหนีได้ยังไง เขาบอกว่ามันวางบางอย่างแต่มันไม่วางบางอย่าง เออถ้ามีภัยมาเราก็วางหนีไปเลย แต่ถ้าเมื่อภัยมาแล้วเราก็มาอยู่คงที่ของเราคืน อันนี้คือลักษณะ ฉะนั้นปัญหาเรื่องภัยพิบัติก็ดีเรื่องน้ำท่วมก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย เขาก็จะมีลางบอกเหตุอยู่ อย่างน้อยๆเราก็พอแก้ไขได้อยู่หรอก ถ้ามันจะท่วมโดยฉับพลันนั่นก็ไม่มีอะไรหรอกนอกจากว่า คลื่นสึนามิ แต่ว่ามันก็คงจะท่วมไม่ถึงประเทศไทยมั้งมันก็ท่วมไปแค่บางที่แหละบางที่มันลุ่มๆนั่นแหละ อันนี้ทางหลวงพ่อเองก็เลยอธิบายเอาไว้อย่างนี้